ในใจเขามีคุณอยู่ไหม ห้าใบนะคะ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนดีนะคะ อยู่ในศีลในธรรมนะคะ หรือว่าเขาอยากจะมามอบสิ่งดีงามให้กับคุณนะคะ เขาเฝ้ามองคุณอยู่ ดูคุณอยู่นะคะ เขาอยากจะดูแลคุณนะคะ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ มีความรักความอบอุ่นให้คุณนะคะ เป็นสิบถ้วยนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ จะนำพาคุณทั้งคู่นะคะ ให้มาพบมาเจอกันนะคะ